สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชม ล้อ ใหม่นะครับผมวันนี้เป็นล้อใหม่นะครับผมเป็นล้อใหม่ขอบ15นะครับผมล้อใหม่ขอบ15เป็นล้อTE37 นะครับผม TE37 ขอบ15นะครับผม สำหรับล้อชุดนี้นะผมเป็นล้อ ลาย TE37 นะครับขอบ15นะครับผมขนาด4รูร้อยนะผมขนาด4รูร้อยกว้าง7นะผมกว้าง7 off 35นะครับกว้าง7 off 35สำหรับชุดนี้นะผมมาพร้อมกับยางลายซิ่งนะครับผมยางลายซิ่งก็จะเป็นยาง นะครับ ยี่ห้อนะผมยี่ห้อซูมแม็กนะผมยี่ห้อซูมแม็กเบอร์195 55 15นะครับผมชุดนี้ เป็นลายซิ่งนะครับผม ยาง195 55 15ปี2021นะครับผมก็คือปีนี้นี่เองนะครับผม เนี่ยครับ สำหรับชุดนี้นะครับผม เราก็มานำเสนอรีวิวให้ได้ดูนะครับผมเป็นล้อใหม่พร้อมยางใหม่นะครับผม ราคาขายก็อยู่ที่ 10,500 บาทนะผม 10,500 บาทล้อใหม่ยางใหม่นะครับผมพร้อมใส่ถ่วงนะครับผมราคา 10,500 บาทสำหรับท่านที่สนใจก็ แวะเข้ามาชมที่ร้านของเราได้เลยนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมเบอร์โทรก็ 0857743191 นะครับผม หรือจะเป็นไลน์ก็ 0857743191 เหมือนกันนะครับ นะครับล้อยางสวยๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามี ล้อเข้ามาใหม่ๆเราก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ